สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปพบกับสุนัขสายพันธุ์ toy fox terrier กัน toy fox terrier เป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กครับ ที่พัฒนาขึ้นมาจากสายพันธุ์ฟ็อกซ์ เทอร์เรียขนาดใหญ่ ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศอังกฤษเช่นเดียวกับฟ็อกซ์ เทอร์เรียขนาดใหญ่ครับ toy fox terrier ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ล่าสัตว์ครับ โดยเฉพาะกับสุนัขจิ้งจอก ลักษณะนิสัยของพวกเขานั้นมีความขี้เล่น ร่าเริง กระฉับกระเฉง ฉลาด รักการเรียนรู้ ใจกล้า เห่าเสียงดัง ชอบขุด ต้องการการออกกำลังกายอย่างเพียงพอครับ เข้ากับเด็กและก็สัตว์อื่นได้ดี เป็นมิตรกับผู้คน เป็นสุนัขขนาดเล็กมีน้ำหนักประมาณ 1.5-4 กิโลกรัมครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 23-28 เซน ขนสั้นเรียบเหยียดตรง สีขนนั้นมี 2 แบบครับ คือสีขาวล้วนและสีขาวผสมน้ำตาลดำ ใบหูนั้นตั้งตรง ดวงตาสีดำกลมโต จมูกสีดำ หางสั้น ส่วนการดูแลนั้น แปรงขนสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง อาบน้ำเมื่อสกปรก แปรงฟันสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ตัดเล็บให้ทุก 2-3 เดือน พาไปเดินเล่นและก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ ฝึกอบรมให้เชื่อฟังคำสั่ง พาไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพและก็ฉีดวัคซีนตามกำหนดครับ ส่วนโรคประจำสายพันธุ์นั้นก็มีอยู่หลายอย่างเลยครับ 1. โรคหัวใจ 2. โรคข้อสะโพกเสื่อม 3. โรคผิวหนัง 4. โรคหู 5. โรคตาครับ ทอย ฟ็อกซ์ เทอร์เรียนั้นมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ 12-15 ปีครับ ทอย ฟ็อกซ์ เทอร์เรียเหมาะกับผู้ที่ต้องการสุนัขที่ขี้เล่น ร่าเริง ฉลาด และรักการเรียนรู้ พวกเขาต้องการการออกกำลังกาย และการฝึกอบรมอย่างเพียงพอ ทอย ฟ็อกซ์ เทอร์เรียเข้ากับเด็กและก็สัตว์อื่นได้ดีครับ แต่ควรระวังสัตว์เล็กๆ เช่นหนู นก หรือว่ากระรอก เพราะทอย ฟ็อกซ์ เทอร์เรียนั้นมีสัญชาตญาณนักล่าครับ แล้วถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ